สวัสดีค่ะมาพบกับ channel กิจการสาสั่งแล้วก็มาพบกับปาย วันนี้ปายจะมารีวิว สิบ อันดับ squishy ที่ slow นะคะ เราไปดูอันดับที่ สิบ กันเลย อันดับที่ สิบ นะคะก็จะเป็นนี่ค่ะ
Blend and Brew สูตรน้ำตาลน้อยลงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และยังคงรสชาติของกาแฟแท้ๆคู่ปกติพร้อมกักเก็บกลิ่นและรสไว้
bun นะ จัมโบ้นะ นิ่ม slow นะ
หอมอร่อยกลมกล่อมลงตัว
เราไปดูอันดับที่เก้า กันเลยค่ะ อันดับที่ เก้า นะคะก็จะเป็นนี่ค่ะมังกรลองหมีโคล่านะคะหมีคูม้าค่ะ
ทำไมชีสจะต้องหยุดชีส ทำไมต้องธรรมดา เค เอฟ ซี Blacklist
เราไปดูอันดับที่ แปดกันเลยค่ะ
ถึงสามสิบเอ็ดมีนา
อันดับที่ แปด นะคะ ก็จะเป็นนี่ค่ะ ปังแผ่น
พวกเราคือฟาร์มกูรูพวกเราคัดวัวแต่พันธุ์ที่ดี
เป็ดนะ
และ
ไปดูอันดับที่ เจ็ด กันเลยค่ะ
ที มาอย่างดี
อันดับที่ เจ็ด นะคะ ก็จะเป็นนี่ค่ะ บันโลนกัดนะ
มาให้เจอเลยนะ ลองสิ
ไปดูอันดับที่ หก กันเลยค่ะ
นมดัช
อันดับที่ หกนะคะก็จะเป็นบันอูมามินะคะ
เมื่อคืนทำไม ฝันว่าพี่ลอยถูกแทงที่ดวงใจ พระแม่ธรณีเจ้าขาช่วยคุ้มครองพี่ลอยอย่าให้เกิดอะไรขึ้นกับพี่ลอยเลยนะเจ้าคะ
ไปดูอันดับที่
พ่อจะว่ายังไง
ห้า กันเลยค่ะ
ถ้าฉันอยากกับพี่ลอย
อันดับที่ ห้า นะคะ ก็จะเป็นนี่ค่ะ บันเป็ด
ฉันจะฆ่าแก
ชาบี้ชาบี้ทำอะไรพี่อ่ะ
ไปดูอันดับที่ สี่ กันเลยค่ะ
ที่เคยสงบสุขจึงเกิดความโกลาหล
อันดับที่สี่นะคะก็จะเป็นบันแพนด้านะ
มาสู่การผจญภัยอันแสนตื่นเต้น The Croods มนุษย์ถ้ำผจญภัย
ไปดูอันดับที่ สาม กันเลยค่ะ
พี่ตัง
อันดับที่ สาม นะคะ ก็จะเป็นปังหน้าแมวค่ะ
เซเลน่า
ไปดูอันดับที่สองกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ไปดูอันดับที่สองค่ะ อันดับที่สองค่ะก็จะเป็น
แต่ว่าลูกอย่างฉันจะทิ้งพ่อกับแม่ที่กำลังลำบากไปได้ยังไงพี่
นี่ค่ะ บัน
ก็เหมือนกับตอนนี้
เราไปดูอันดับที่
จะให้ฉันทิ้งหนูนา
หนึ่งกันเล
ลูกของฉันให้ลำบากได้ยังไง
ย
ฉันทำอะไรกันได้ไม่ใช่เหรอคะ
นี่นะคะก็จะเป็นแอปเปิลของอารีดี้นะคะเป็นสีเขียวค่ะ
อย่าปล่อยเด็กเรือกันอีกเลยนะ
มีลายเส้นนะให้ดูก่อนเลย
ฉันขอโทษนะพี่กล้วย
น่ารักมากๆเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปดูความ slow ของมันเลยค่ะ slow มาก
พี่ก็ต้องขอโทษโนเหมือนกันแหละ ที่ผ่านมา
ค่ะ วันนี้ปายก็มารีวิว
พี่คอยอคติกับหนูมาเยอะเหลือเกิน
สิบ อันดับ squishy ที่ slow เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์
ไม่เคยฟังเหตุผลเลยเลย
กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ
ยัง มีหน้ามาแกล้ง